สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กับ
โบเมค่ะ คนดีคนเดิมของ Lookkaewkl
ใช่คราวที่แล้วเราก็พาเขามานะคะ ทุกคนวันนี้เราก็จะพาเขามาคาเฟ่อีกแล้วคาเฟ่อะไร
วันนี้นะคะเราก็จะไปอาคีนเฮาส์กันค่ะ
ใช่อยู่สุขุมวิทสี่สิบสองนะ ถ้าจะไม่ผิดก็ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่สถานี
เอกมั
เอกมัยนี่นะคะ
ย
แล้วก็มาด้วย บี ที เอส เหมือนเดิมเพราะว่าสะดวกสบายมาก อุ๊ยเรียกผมเป็นอะไรอีกแล้วอ่ะแล้ววันนี้นะคะ ก็เราจะไปคาเฟ่แล้วก็จะไป vlog แบบเดินเล่นที่สยาม เพราะว่าเรามีซื้อของให้น้องรหัสของเรานะคะ
ใช่แล้ว
ก็เป็น vlog one day แล้วกันเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะพาไปอาคีนเฮาส์กันค่ะ bye เอาอีกแล้วมาคาเฟ่ไหนไม่เดินบ้างวะใช่ไหม
ก็คือเรามาด้วยกันสองคนก็จะ
ทุกคน ก็คือไม่มีรถไงก็เลยต้องเดิน
วันนี้นะคะ เป้าหมายคือหมื่นเก้าค่ะ
หมื่นเก้าเลย
หมื่นเก้าหมื่นเก้า
อ๋อ เดินเดินเดิน
เดินเป็นหมื่น
นี่นะคะทุกคนก็สิบนาทีเดินมาสิบนาทีแต่มันก็ไม่ร้อนมากเราต้องหาเพื่อนที่แบบสามารถคุยกับเราได้ ใช่แล้ว แล้วก็หาเพื่อนที่
แล้วก็จะเมาเพลิน
หาเพื่อนที่สามารถที่จะแบบไปขอยืมกระจกบ้านคนอื่นถ่ายรูป
ใช่
ยังไม่ได้ทำ
ๆอุ้ยแต่ว่ามัน
เพราะว่าเจ้าของบ้านเลี้ยวมาก่อน
เธอแต่ฉันไม่เห็น ฉันไม่เห็นคาเฟ่เลยนะ ถูกทางไหมเนี่ย
แล้วใครเป็นคนนำ
ฉัน <laughs> ทุกคนคะเราถึงแล้วหลังจากที่เดินทางมานานมากอาคินเฮาส์นะคะ นี่เราจะเข้าไปกันเลมอนหันมา
สดใสมากวัยวาวุ่น สวยค่ะ นี่นะคะ
มือสั่นไปหมดแล้วเนี่ยทุกคนดู ทุกคนดู นอกจากจะเป็นเพื่อนที่ดีแล้วยังต้องถือกล้องอีกนี่นะครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ชั้นสองของร้าน A Keen House นะคะ ทุกคนดู นี่คือ signature ของร้าน เราอยากมาตรงนี้มาก แล้วก็จะมีภาพต่างๆ มุมเยอะมากเห็นปะ เออแล้วข้างล่างก็จะร้อนมากแดดส่องหน้ามากเหมือนเมื่อกี้ที่ถ่ายไปนะคะ ทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันค่ะ ดีไหมร้านเนี้ย น้ำน้ำ น้ำอร่อย
อร่อยมากทุกคน มามามาลองสั่งได้
ร้อนแต่ แดดดีมากนะ
ใช่ต้องมาช่วงแบบสิบสิบเอ็ดโมงประมาณนี้
จริง
แดดดี
ๆ ครับ ร้านนี้นะมุมสวยเยอะมากเลย
ใช่แล้วค่ะทุกคน
แล้วมันไงค่ะ
ได้รูปไหม รอติดตาม
ได้
รอชม
คือตอนนี้นะคะ เราเรากำลังจะขึ้นจากบกแล้วค่ะทุกคน เพราะว่า เราอยู่ในทะเลมานานเกินไปแล้ว
นี่เน็ตไอดอลภาคพื้นทะเลค่ะทุกคน
ใช่คือทะเลทุกทุกภาคปื๊ดแปะอะแปะขึ้น คนคนตัดต่อนะคะขึ้นค่ะ อืม
Lookkaewkl กลับสู่บนบกแล้วค่ะ
ใช่ค่ะพอเราจะมาคาเฟ่
นี่คือตบมือของเราค่ะคุณ
ใช่คนตัดคือ
นี่ค่ะ
ก็คือตัดเองแต่บอกคนตัดว่าให้ตัด ก็คือ
แดดไม่ลงหน้ากูเลยอ่ะ
ลงแล้วทำไมจะไม่ลง
ไม่ลง
ลง
ลงไหนอ่ะ
เอ้า ก็นี่ไงลงแหละ
มันลงหน้ามึงใช่ไหม
ทุกคนคะถ้าใครจะมานะคะ แนะนำหน้าร้อนน่าจะทั่วอยู่แต่ว่า
เนี่ยไหนลงไหนลงอ๋อลงหน้ามึง
นี่น้องนากู ที่บอกว่าแดดลงแล้วนะคะ แต่ลงหน้าเรานะคะ ทุกคน คือร้านเนี้ยสวยมากแต่ แต่แดดตอนเช้าอะค่อนข้างร้อนเลยเห็นไหมมันจะเป็นมุมนู้นที่เราถ่ายเมื่อเช้าเดี๋ยวจะอินเสิร์ตให้ดู คือนี่ ร้านนี้ดีมากนะคะ คนไม่ค่อยเยอะมาตอนเช้า นี่นะคะ เป็นข้างในเมื่อกี้เราไม่ได้ถ่าย นี่นะเข้าไปเข้าไป นี่สวยมากมุมนี้ก็ถ่ายรูปได้เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วแต่ไม่ค่อยลงเท่าไหร่แต่ว่าโอเคเลย นี่แล้วก็มีชั้นสองเมื่อกี้ที่เราไปมา โอเค ไปค่ะทุกคนเราจะไป ซื้อของที่สยามต่อ โอเครีวิวนะทุกคนว่าถือว่าร้านเนี้ยเป็นร้านที่ สวยคนน้อย
คือจริงๆอะคนไม่ค่อยรู้จักอะไม่ใช่หมายถึง
ไม่เพราะว่ามันอยู่ในซอยลึกด้วย
ใช่แล้วมันก็ยังไม่ไม่ได้เป็นที่แบบคนมาเยอะอย่างกับตอนนั้นเราไปฟิกใช่ไหมทุกคน มันก็ยังไม่ได้แบบ mass ขนาดนั้น แต่ว่าเราว่าเนี่ย อาจจะมีเพื่อนตามตามเรามา หรือเปล่าไม่รู้
ก็ มาได้ค่ะ
มาได้แต่มันค่อนข้างไกลเลยนะแต่ว่า แต่ว่ามันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้น คือเหมือนมันมันไม่ได้เป็น
แต่ถ้าอยากได้รูปสวยๆก็มาค่ะ
คนไม่เยอะเลยทุกคน คือเรามาตอนสิบโมงครึ่งใช่ไหมถึง แล้วก็คนอ่ะก็จะมีนิดหน่อยอะแต่ว่าโอเคเลย แต่ว่าเข้ามาในซอยลึกหน่อยนะคะ ทุกคนก็ แต่ว่าก็ไม่ได้ลึกมากขนาดที่แบบ ไม่ลึกเท่าฟิก ใช่ปะ
ใช่
ไม่ลึกเท่าฟิกถ้าถ้าถ้าใครตามมาจากคลิปที่แล้วนะคะ
เดินไกลมาก
ว่าเป็นฟิกอะไรเงี้ย คือไม่ได้ลึกเท่านั้น แต่ว่าก็เดินมาเรื่อยๆ แต่ในซอยเนี้ยเหมือนไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นคาเฟ่อะเข้าใจปะก็จะเป็นแบบเนี้ยแต่ เป็นร้านอาหาร เป็นบ้าน เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น มันก็จะแบบไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าปากซอยสุขุมวิทสี่สิบสองใช่ปะเดินเข้ามา มันจะมีเวลา เวลาอะไร
เวลาสุขุมวิทสี่สิบสองใช่ไหม
ใช่อันร้านเนี้ยที่มันขาวๆแล้วเป็นเหมือนเทปอะร้านขายเทปอะ
ไม่มันคือร้านเออแบบเครื่องเขียนด้วยแต่ว่าเป็นเออ
ใช่ปะ ใช่ใช่มันมีมีเดียมอะไรนั่นปะ
เออใช่
ใช่ร้านนั้นนะคือ คือตอนแรกเราไม่ได้อันนี้อันนี้เราไม่ได้หามาเว้ยว่าแบบ มันอยู่ซอยเดียวกัน ถ้าไม่อยู่ไม่งั้นเราก็จะเอาชุดมาเปลี่ยนอีกหนึ่งชุดนะคะทุกคน
ไม่งั้น
ก็เป็นตามสไตล์
เจ้าแม่คาเฟ่และอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่ง
เอออย่างนั้นก็จะแบบว่า แต่ว่าคราวนี้ไม่ไม่รู้ค่ะ ไม่ได้หามาเพราะว่าชุดเพิ่งเตรียมมาเมื่อวานเลย ตอนกลางคืนด้วยก็เลยแบบไม่รู้เรื่อง
แล้วเราก็เลยมาเราก็เลยมาแค่ที่นี่
วันนี้นะคะ เราก็เลยหิวมาก ก็เลยกะว่าจะไปกินข้าว แล้วก็ไปสยามนะคะ ไปเป็น vlog one day with เรากับไปหมอน
ใช่
เพราะคราวที่แล้วพาไปสวนจุฬามาแล้วเนาะ
เออใช่อุทยาน
ตอนนี้เราหิวมากแล้วเราก็กำลังกิน กินข้าว แต่แล้วเราก็จะไปซื้อของกันนะคะทุกคนแต่ว่าเมื่อกี้หิวมากเลยลืมถ่าย
ทุกคนคือเมื่อกี้เราไปดูคอนเสิร์ตมานะคะ แต่ว่าของค่ายมาใช่ไหม
ใช่วันเกิดโปรเจกต์วันเกิดพี่ซาร่า
วันเกิด แต่ว่าพอลงมาเอาเอามาลงไม่ได้ ใช่ไหม
ใช่แล้วเพราะว่าติดลิขสิทธิ์
เออเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์หนูไม่มีตังค์โอเค เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเจอเพื่อนค่ะทุกคน เพื่อนมหกของเราเองอย่างที่บอกนะคะ ว่าเราจะมาซื้อของกันให้น้องรหัสของพวกเรานะคะ
ใช่
เพราะว่าปีนี้น้องจบแล้ว ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปซื้อของ
ได้แล้วเราจะไปเจอเพื่อน
วันอะไร
แต่ว่าอยากให้ทุกคนดูคลิป คลิปวันนั้นอะวันที่สามสิบ
ใช่ถ้าคนตัดต่อขยันตัดนะคะทุกคนก็จะได้ดูค่ะ
เฮ้ยจริงๆอาจจะตัดกลับไปตัดเลย
เฮ้ย
ลงเลยเราเล่นแล้วแหละ
จริงหรือเปล่า
ถ้าทุกคนได้ดูเร็วแปลว่า เราขยันค่ะ
ซึ่งความเป็นไปได้ในการขยันนั้น
เออ ศูนย์
เป็นศูนย์
ก็เดี๋ยวเราจะพาไปเจอเพื่อนกันค่ะ เราจะแบบไปเบ้เขาเลยดีไหม
ดี
โอเคจัดไป
ไป
เราเจอเพื่อนค่ะทุกคน Lookkaewkl มึงอะไรเนี่ย
แล้วมึงเห็นได้ยังไง
กูเก่งไง มึงตกใจไหม
ตกใจไงกูเลย
นี่ค่ะเพื่อนของเรานะคะ ชื่อน้องมิวกิวนะคะ
มิวอะไรนะมิวกิว
กับน้องพิวกี้แอนพิงกี้ค่ะทุกคน เรานะคะทำภารกิจสำเร็จนะคะแม่มอน
ใช่แล้ว
ตกใจไหม
ตกแหมเรียกทอง
วันที่สามสิบนะคะ คุณต้องมาเป็นแขกรับเชิญในกล้องฉันอีกนะคะ
ดีเนาะ ค่ะ ดีนะคะไม่โดนต่อยไปนะ
เดี๋ยวกูถือมีดแทงมือ
หยิบจับหยิบยังไงมันแข็ง
ทุกคนคะเราไม่เจอเพื่อนไม่กี่เดือนเพื่อนไว้เล็บยาวขนาดนี้แล้วค่ะ
ใช่
ไหนลองฟ้อนนี่ฟ้อน
มึงก็
<laughs> สวย
ใช่ว่า
นี่นะคะ วิพันหนึ่งเหรอ ก็สวยดีนะ หักเลยหักเลย
มึงอย่านะ
คนคะคือเราเจอเพื่อนใช่ไหมคะ แล้วเราจะถ่ายบูมแมลงกันเอามาดู
ใช่
ถ่ายไปประมาณร้อยรอบ แล้วอีเนี่ยก็ถอด ถอดติดโดนติดมารอบรอบที่สิบแล้วค่ะอีนี่บอกเอาใหม่
อย่ารู้ ทำด้วยกันอีกรอบจะเป็นไรไป
อ่ะทุกคนทุกคนมาดูนะคะไปร่วม
รอบของมันคือรอบเนี้ยรอบที่ร้อยแล้วอะ
อ่ะ อ่ะ อีกรอบนะ ดูนะทุกคน ทุกคนดูนะ
โอเคนะ นี่
อ่ะ
หนึ่งสอง ได้ยัง
เอาใหม่ใช่ไหม
โอเคไหมถ้าโอเคก็โอเค
เอาใหม่
เห็นไหมเนี่ย พวกมึงก็แหละสลับกันคนละรอบ
มึงเปลี่ยนฟิลเตอร์ไป
นี่ไงนะวันนี้
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
อีพิงกี้ก็แบบว่ากลับมาแล้วเราก็ยังไม่เสร็จ
เออ ยังไม่เสร็จ มิวไม่ให้ไปไหนแล้ว
มึงอะเดี๋ยวก็เจอกันอีกเดี๋ยวก็เจอกันอีก
ไม่เจอแล้ว
เจอ อันนี้ได้ป่ะ พูดอะ
สามหลายเดือนมากตอนนี้สยามเปลี่ยนไป ไปแบบ งง
นี่เราอยู่สยามจริงๆหรอ
ไม่ได้มา เออคุณนึกว่าแบบดูดิทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวแพนให้ดูใหม่นะทุกคนดูสยามตอนนี้ ตอนนี้คือสยามเป็นอย่างนี้ กูงงเลยค่ะ เปลี่ยนไปมากไหม
มากจำไม่ได้เลยมันคือสยามเหรอ
งง ใช่ อะไร
อยากไปแล้ว
คือมามาดูเฉยๆไม่ใช่หรอ ทุกคนคะ เขาพาดิฉันมาดูค่ะ แต่
สีนี้สวย
ฉันก็เลยบิวแล้วเขาก็ซื้อค่ะ ใช่ค่ะ วัน shopping day ค่ะทุกคน ก็คือว่าวันนี้เราจะทำคลิปอะไรนะ
One day with with พวกเรานะคะก็
ซื้อของไอ้น้อง
ซื้อของให้น้อง
แต่
สิ่งที่ได้คือ
ของตัวเองคือเราอ่ะเรารู้นะว่าเพื่อนเราเป็นคนเชื่อคนง่ายแต่ว่าไม่คิดเลยว่าจะเชื่อง่ายขนาดนี้
ก็เธอบิวฉัน
เข้าไปไม่ถึงห้านาที
คือเพื่อนก็ถามว่าสวยไหมสีไหนสวย ฉันบอกว่าขวาสวย เพื่อนก็เลยเอาเลยค่ะ เหมือนกูไม่ผิดเลยค่ะ <laughs> เวลากูซื้อของอะค่ะ กูถามมึงว่ามึงสวยไหมมึงบอกสวยกูก็ซื้อค่ะ
เออ ก็มึงบอกสวยกูก็ซื้อไง
ใช่ไหมใช่เนี่ยแซ่บ
ใช่ อยู่ด้วยกันได้
เอออยู่ด้วยกันแล้วก็ตังค์ไม่มีเลยแค่
นี้กลับมาจาก เออที่ไปสยามนะคะ เป็นแลกตังมาทุกคนเห็นไหมเราก็กำลังใส่เงินในพวงมาลัยช่อนี้นะคะ
ฉันชอบ ก็คือวันนี้นะคะเราไปซื้อของมาเอ๊ะไปซื้อของที่สยามไปคาเฟ่คาเฟ่ใช่ไหมนี่ก็จะมาปิด vlog แล้วว่าลืมปิด แล้วก็เลยอ่ะนี่นั่งทำอยู่เลยถ่ายเลยค่ะทุกคนก็เป็นเหมือนอะงานอะไรรักนะคะ ก็คืองานจบของน้องม หกนะคะ คือปีที่แล้วเราจบไปแล้วเนาะแล้วก็กลับมาหาน้องๆ อันนี้น้องรหัสเรานะคะแล้ววันนั้นนะคือแบบมีเซอร์ไพรส์ให้น้องรหัสด้วย
เดี๋ยวรอติดตามชม vlog น่าจะสนุกน่าดูเพราะว่าเราจะพาทุกคนกลับโรงเรียนเก่ากันค่ะ สนุกมากๆชัวร์ เพราะฉันไม่ได้เจอเพื่อนมาหนึ่งปีต้องแบบพูดน้ำลายแห้งกันไปข้างนึงอะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ จะเป็นยังไงก็ฝากติดตาม